กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ เมื่อทางด้านของเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ ที่ได้จ้างเจนนี่ไลฟ์สด ได้ออกมาโพสต์คลิปสินค้าถูกยกเลิก เจ็ดพัน ออเดอร์ ทุกๆหนึ่งนาที
ออเดอร์ยกเลิกจากไลฟ์เจนนี่เท่าไหร่นะ
เจ็ด
เท่าไหร่
คือพี่อะเข้าใจว่าสามพันแต่พอพี่มากางตารางแล้วอะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นมึง
เออ เยอะค่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันออเดอร์
กูจะไม่คิดว่าเจ็ดพัน
เจ็ดพันออเดอร์
เออจริง สต็อกบอกว่าขึ้นว่ายกเลิกทุกหนึ่งนาที
เนี่ย ยกเลิกทุกหนึ่งนาที
ใช่มันมันขึ้นขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพราะว่าเขา
เอาละลงไปดูก่อนว่าออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยังน้อง ออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยัง อันนี้คือที่ส่งจากไลฟ์เจนี่ใช่ปะเราจะรวมยอดออเดอร์ตีกลับมาได้เมื่อไหร่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ปะซึ่งออเดอร์ตีกลับเราจะรู้อีกสักประมาณสามวันห้าวัน จะจะตีกลับอีกเท่าไหร่
อย่างไรก็ตามครับภายหลังโพสต์คลิปออกไปก็เรียกว่ากลายเป็นดราม่าครับ เพราะมันมีคนบางคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเจ้าของแบรนด์ โดยบอกว่าโพสต์แบบนี้อยากให้เจนนี่รับผิดชอบละสิ จนต่อมาครับเจ้าของแบรนด์จึงออกมาบอกว่าเจนนี่เนี่ยไม่ควรที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะมันคือความเสี่ยงที่ต้องรับได้อยู่แล้ว เพราะปกติเราไลฟ์เองเปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ volume เยอะ คือคนเยอะหลายหมื่นบ้าน เพราะฉะนั้นการถูกยกเลิกออเดอร์จำนวน เจ็ดพัน จะตีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ การที่อัดคลิปไม่ได้ต้องการให้ใครรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น เพราะการถูกยกเลิกยังไงก็ตามมันคุ้มมาก เพราะมันได้ traffic engage เยอะจริง คุ้มยิ่งกว่าการยิง ad เอง
เจนนี่ไม่ควรต้องรับผิดชอบอะไรเลยค่ะ เพราะมันคือความเสี่ยงที่เจ้าของแบรนด์ต้องรับได้อยู่แล้ว ปกติเราไลฟ์เอง การเปอร์เซ็นต์การถูกยกเลิกออเดอร์จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รอบเนี้ยได้ volume volume ที่มันเยอะ คนดูที่มันเยอะ แล้วออเดอร์ที่มันเยอะมากๆหลายหมื่นบ้านเนาะ เพราะฉะนั้นการถูกยกเลิกออเดอร์ในจำนวน เจ็ดพัน จะตีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่ออกคลิปนี้มาไม่ได้ต้องการให้ใครมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น พูดไปแล้วว่าเธอไม่ว่าจะยังไงจะโดนตีกลับจะโดนยกเลิกออเดอร์หรืออะไรก็ตาม มันคุ้ม คุ้ม คุ้มมาก คุ้มแก่การไปออกไลฟ์เพราะมันได้ eyeball เยอะได้ traffic เยอะได้ awareness เยอะค่ะ บอกเลยนะ มันคุ้มในเรื่องของ traffic จริงๆ engagement ดีทุกอย่างได้ เรื่องนี้ไม่ควรมีใครต้องรับผิดชอบค่ะ และเอาจริงนะ คุ้มยิ่งกว่าการยิง ad เอง บางเดือนเราเนี่ยปาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคยมีมาแล้ว ส่วนตัวไลฟ์เองโดนยกเลิกอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ด้วยความที่มันเป็นกระแส บางคนอาจจะกดด้วยอารมณ์ พอผ่านไปประมาณวันหนึ่งสองวัน จะรู้สึกว่าเออไม่อยากได้แล้วก็ยกเลิกออเดอร์ อันนี้คือเรื่องเรื่องปกติค่ะ แค่รอบเนี้ยมันตกใจนิดนึงว่า มันขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะจ๊ะ ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วค่ะ โดนยกเลิก เจ็ดพัน ออเดอร์เกิดจากอะไรฟัง ปกติเนี่ยเวลาเราขายของใน TikTok หรือว่าบ้านส้มหรืออะไรก็ตาม จะแบ่งเป็นสองประเด็นแบบนี้ การถูกยกเลิกออเดอร์กับถูกตีกลับไม่เหมือนกัน การถูกยกเลิกออเดอร์คือหมายความว่าคนที่สั่งมาเนี่ยไม่ว่าจะจ่ายแล้วหรือกดเก็บเงินปลายทาง เขาสามารถยกเลิกออเดอร์ได้ก่อนที่เราจะจัดส่งของ ซึ่งปกติเนี่ยที่ฉันไลฟ์เองหรือแบรนด์ไลฟ์เองเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงนะ แต่สำหรับเนี่ยจะเอ่อจะถูกยกเลิกออเดอร์ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้อยู่แล้วว่าออเดอร์ยกเลิกมันต้องมีแน่ๆ แต่ด้วยเทศกาลเจนนี่ด้วยปรากฏการณ์ใหม่แอบตกใจนิดนึงที่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบห้าถึงยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยการที่เราจะตั้งราคาในไลฟ์สดเจนนี่เราต้องรู้ตัวเองไว้ว่าเรารับไหวแค่ไหน เลนส์สุดท้ายอ่ะมึงไหวที่เท่าไหร่ จะเอากำไรจะเอาเท่าทุนหรือขาดทุนไหวที่เท่าไหร่ แค่นั้นเอง แต่ถ้าใครที่ตั้งโจทย์ไปว่าโอเค มีของอยากให้เจนนี่ไลฟ์สด เทของระบายของ อยากได้กำไรมากๆตรงนั้น ต้องตั้งราคาขายกันดีๆ คำนวณต้นทุนแฝง คำนวณค่าแพลตฟอร์ม คำนวณค่าตัว ค่าบริหารให้ถูกต้อง คือเธอต้องเรียนรู้ว่าแม่งมีความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงที่เธอต้องรับเองให้ไหว เพราะฉะนั้นการถูกยกเลิกออเดอร์กับการตีกลับออเดอร์ความเสียหายไม่เหมือนกัน ไปคำนวณกันให้ดีๆว่าบรรทัดสุดท้ายเธอไหวที่เท่าไหร่ แค่นั้นเอง
อย่างไรก็ตามครับประเด็นนี้ก่อนหน้านี้เลยนะครับพี่หนุ่มกรรชัยตอนที่เจนนี่ไปออกรายการโหนกระแสก็เคยถามเจนนี่ไปแล้วว่าเนี่ยแล้วถ้าหลังจากนี้สินค้าที่มีการซื้อหลายหลายหมื่นออเดอร์เนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นภาพลวงตามีคนยกเลิกออเดอร์ตีกลับเจนนี่จะทำยังไงเจนนี่ก็เลยบอกว่ายกตัวอย่างแบบนี้อย่างที่สินค้าพี่หนุ่มไปขายเนี่ยสิบนาทีพี่หนุ่มได้สิบเก้าล้านหนูนับออเดอร์สิบเก้าล้านบาทให้พี่หนุ่มตอนนั้นได้หกหมื่นแล้วหนูน่ะคิดพี่หนุ่มเลยสามล้านแต่เวลาที่เราคิดเงินหรือรอโอนหรืออะไรก็แล้วแต่หนูยังค้างตะกร้าให้พี่อยู่จนหนูมั่นใจว่าวันนี้ออเดอร์พี่หนุ่มไม่ใช่หกหมื่นน่าจะเป็นแสนออเดอร์ได้เพื่อไปทอนตรงนั้นส่วนตีกลับน้อยอยู่แล้วถ้าสินค้าดีลูกค้าตีกลับน้อยแต่หนูมั่นใจว่ายอดที่เขากดเพิ่มไปมากกว่านั้นแล้วเมื่อมันมีการต่อยอดคือการเอาคิดไปลงเอาตะกร้าไปปักเพิ่มได้มากกว่าลูกค้ายกเลิกแน่นอนเจนนี่บอกอีกนะครับว่าบางแบรนด์ที่ดราม่ายกเลิกขาดทุนเพราะเขาไม่มีการต่อยอดเขาหวังไลค์กับเจนนี่แล้วกลับไปนอยเลยถ้ากลับไปขึ้นตะกร้าเลยก็ได้ mass อยู่เพราะอัลกอริทึมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกำลังขึ้นอยู่ใน TikTok อะไรก็แล้วแต่จะส่งคนดูแบรนด์พันหมื่นแบรนด์จะสำเร็จเหมือนกันหมดไม่ได้ต้องเรียนรู้กับมันอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ประเด็นนี้ล่าสุดแพรรี่ไพวันนะครับก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่าถ้าไม่ได้ต้องการอยากได้สินค้าจริงๆอย่ากดเล่นอย่าตามกระแสเลยนะคะสงสารคนตั้งใจขายของต่อให้รู้สึกว่าคุ้มแต่การที่สินค้าถูกตีกลับ เจ็ดพัน กว่าออเดอร์ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ